สวัสดีค่ะ วันนี้เกโอกับลุยส์นะคะ จะมากินอาหารอาหารเม็ดของเขานั่นเองเนาะอาหารเม็ดนะคะอ่ะนายนั่งค่ะนั่ง sit เกโอ sit yeah ลุย sit super นะคะ ก่อนที่เราจะให้อาหารน้องเขานะคะ ให้เขานั่งก่อนนะคะ แล้วบอกว่าไม่นะคะ nine nine เกโอเกโอ sit อย่าให้นะคะ bleib ไหน เห็นไหมคะ ไหน อาหารเม็ดตัวนี้นะคะบำรุงบำรุงขนนะคะเกโอไหน ไหน ไม่ให้นะคะ จนกว่าเราจะสั่ง ของหลุยก็จะให้ประมาณนี้นะคะสองครั้งต่อวันตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ไหน เวลาเราจะบอกให้น้องเข้ามากินนะคะ ก็บอกว่ามาเลยนะคะ เหีย เห็นไหมคะเขาก็จะกินกัน อาหารเม็ดตัวนี้นะคะก็คือ อืมไม่จำเป็นจะต้องยี่ห้อแบบ